นี้นิดนึงค่ะ
คะ
งานวันนี้เป็นไงบ้างคะ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะก็เป็นงานแถลงข่าวนะคะสำหรับ Pride for All นะคะก็จะเป็นกิจกรรมนะคะตลอดเดือนนะคะตั้งแต่ หนึ่ง มิถุนาถึง สามสิบ มิถุนายนนะคะที่จะจัด ที่ Central ทั่วประเทศไทยเลยนะคะ ทั่วเมืองไทยเลยค่ะ ก็สำหรับส่วนของเกดนะคะ เกดก็ร่วมกับทาง Central World แล้วก็ ยู เอ็น ดี พี นะคะจัดงานในวันที่ หนึ่ง มิถุนาเหมือนกับปีที่แล้วอะค่ะ ที่เราได้จัดแฟชั่นโชว์ใช่ไหมคะ ปีนี้เราก็จะจัดเป็นแฟชั่นพาเหรดซึ่งเดินประมาณ สองร้อย กว่าเมตร โดยที่เพื่อนๆนะคะมาร่วมกันกว่า ห้าร้อย ชีวิตค่ะ ก็จะมีเกตนะคะแล้วก็จะมีไฮไลท์ในการเปิดตัวด้วยนะคะ บอกได้เลยว่าจะต้องเซอร์ไพรส์และอลังการใหญ่กว่าปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ จะมีอย่างที่บอกนะคะ อย่างเช่น สมาคมลีลาศมีน้องๆนางงามจากหลายๆเวที มีนักศึกษาจากมหาลัยนะคะ มีเพื่อนๆ ดารานักแสดงนักเรียน นะคะ มีสาวงามมิสทิฟฟานี่มาร่วมด้วยนะคะ ก็รู้สึกดีใจดีใจมากๆที่ครั้งนี้ก็มีโอกาสได้มาจอยนะคะ นอกจากกิจกรรมในวันที่หนึ่งแล้วเนี่ยเนี่ยนอกจาก แฟชั่น Pride นะคะ Parade เนี่ยเราก็จะมีจัดมินิคอนเสิร์ตนะคะ โดยมีน้องแก้ม น้องเกรซกาญจน์เกล้าออฟปองศักดิ์ น้องๆจาก The Voice มีบอยแบนด์ จากเมืองไทยนะคะมาร่วมด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดกิจกรรมในวันที่หนึ่ง มีแจกรางวัล มีตั๋วจากการบินไทยสำหรับน้องๆมหาลัยที่มา Best Costume มีอุ้ยรางวัลเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็ในวันที่ สาม มิถุนาเราจัด Pride Talk โดยที่จะมีตัวแทนจาก ยู เอ็น ดี พี มานะคะ แล้วก็ มีด็อกเตอร์จากกาเดมานะคะมาร่วม talk ด้วยค่ะ ก็เนี่ยค่ะ จริงๆแล้วอ่ะทำไมถึงเกดมาทำตรงนี้ จริงๆแล้วอ่ะเกดอยากจะให้ทุกคน เข้าใจนะคะว่า Pride มันเนี่ยไม่ใช่สำหรับ community แอล จี บี ที คิว อย่างเดียว แต่สำหรับทุกๆคนที่มีความแตกต่างที่ มีความอยากจะถูกยอมรับในสังคมของของมนุษย์เนี่ยค่ะนะคะ เกดไม่ได้เป็น แอล จี บี ที คิว แต่เกดเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่รู้สึกว่าอยากจะเห็นความเท่าเทียม diversity นะคะ equality ให้กับทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นเพศอะไรหรือว่าสัญชาติอะไรก็ตามค่ะ This is why I do this แค่นั้นนะคะ
ในในฐานะที่พี่เกดเองก็ถือว่าเป็นคุณแม่ของบรรดาลูกๆอย่างเงี้ยแล้วหลายคนก็ยกให้พี่เกดอย่างเงี้ยแล้วพี่เกดรู้สึกไงที่ตอนนี้คือเหมือนประเทศเราค่อนข้างเปิดกว้าง
ค่ะ คือไม่ใช่แค่ประเทศเราที่ที่ยอมรับในสิ่งนี้นะคะ แต่เกดเองก็มีลูกชายที่เกดก็อยากให้เขารู้ว่า เรา เราสามารถที่จะเลือกเป็นอะไรก็ได้นะคะ แล้ว มนุษย์เองไม่ควรที่จะที่จะดูถูกถูกดูถูกนะคะ แล้วเกดก็มีนักเรียนนะคะเกดเปิดสถาบันปรับบุคลิกภาพ นักเรียนเกดก็อยากจะให้เขารู้ว่า everybody can be different but accepted in society นี่คือสิ่งที่ทำไมถึงเราทำลูกชายเกดเคยถามอยู่ครั้งหนึ่งว่าตอนที่เขาอายุห้าขวบว่ามัมมี่ ผู้ชายกับผู้หญิงผู้ชายเนี่ยมีลูกได้ไหมเกดก็เกดก็ตอนแรกเกดก็แปลกใจว่าอายุห้าขวบทำไมเขาคิดแบบนี้แล้วก็ถามเกดเกดก็หันไปตอบเลยว่าได้สิลูก อาจจะไม่ใช่ same way as ผู้หญิงกับผู้ชาย แต่เขาก็สามารถมีลูกได้แน่นอนอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าโอเค เกดต้องสอนลูกละเกดต้องสอนลูกว่าคนเราเนี่ย different ได้ but all the same ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็ถือว่าพี่เกดมาร่วมงานปีนี้เป็นปีที่สองแล้วนะคะ
ปีจริงๆแล้วปีที่ สาม แล้ว
ปีที่สาม
ปีแรกเนี่ยก็จะเป็นทำไวรัลเป็นช่วงโควิด แล้วตอนนั้นน่ะเกดรู้สึกว่าอยากจะทำอะไรที่จะ uplift spirit อยากจะทำอะไรที่มันเป็นสีสัน อยากจะทำอะไรให้คนดูแล้วรู้สึก รู้สึกขนลุก รู้สึกมีพลังขึ้นมา ตอนนั้นก็เลยร่วมกับทาง Central นะคะ แล้วก็ทาง ยู เอ็น ดี พี ด้วยว่าอ่ะงั้นขอทำไวรัลวันตอนนั้นเนี่ยทำเป็นไวรัลคลิปที่ ใส่กระโปรงใส่ชุด แล้วก็มี cape ยาวเป็น rainbow ประมาณ สิบ เมตร วิ่งอยู่ข้างหน้าลาน Central Central World นะคะ แล้วก็เมื่อปีที่แล้วเราก็ได้จัดแฟชั่นโชว์นะคะ เป็น Rainbow Catwalk ที่ยาวที่สุดประมาณ ห้าสิบ เมตร ปีนี้ก็เลยจัดแฟชั่น Pride Parade ซึ่งจริงๆแล้วคอนเซ็ปต์จะเป็น Carnival เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้เดินกันอย่างเดียว แต่ทุกคนจะมาในชุดที่แสดงความรู้สึกของตัวเอง แล้วมันจะเป็นการ celebrate ที่จะมีเสียงเพลงดัง มีการเต้นการ celebrate เพราะเราอยากให้ทุกคนเนี่ย มาจอยกับเราแล้วก็มีความสุขค่ะ
ปีนี้มีความพิเศษยังไงบ้างคะนอกจาก
ปีนี้มีความพิเศษยังไง ปีนี้costume ยิ่งใหญ่กว่าเดิม
อ่าฮะ
แล้วก็มีมินิคอนเสิร์ตด้วย แล้วนอกจากนั้นนะคะ ในวันที่ สาม อย่างที่เกดบอกเราจะมี Pride Talk นอกจากทาง ยู เอ็น ดี พี มาแล้วเราก็ได้ ร่วมนะคะกับ Rainbow Sky Association ที่จะมาร่วม Talk ด้วย แล้วก็จะมีไฮไลท์ก่อน Parade นะคะ อันนี้ยังบอกไม่ได้นะคะ แต่บอกได้เลยว่า อลังการมากค่ะ <laughs> อยากให้มากันเยอะๆ อยากให้ร่วมมาร่วม celebrate กันค่ะ
สัปดาห์ที่แล้วเป็นวันเกิดน้องสกาย
ใช่ค่ะ
อายุกี่ขวบแล้วครับ
น้องสกายเอ่ออายุ สิบสี่ แล้วค่ะ ใช่
วันเกิดขออะไรเป็นอ่าขอขวัญ
ขอของขวัญอะไรแม่เป็นพิเศษไหม
อะไรไหมเอ่ย
น้องเขาตอนนี้กำลังอินกับการถ่ายรูปอยู่ ก็เลยอยากได้กล้องถ่ายรูปค่ะ ก็เลยอ่าจริงๆแล้วกล้องถ่ายรูปสมัยนี้ก็ไม่ได้ถูกนะ ก็จะเป็นกล้องอย่างเงี้ยค่ะที่ที่พี่ๆเขาใช้กัน อ่าก็เป็นหลักหลายหมื่นอยู่ ก็เลยตกลงว่าเราจะช่วยกันคนละครึ่งนะคะ เกดกับพ่อน้องสกาย คุณยาย แล้วก็อาไมอามาก็จะช่วยกันส่วนหนึ่งแล้วน้องเองก็ต้อง อ่าลงเงินด้วย เพราะว่าเราก็อยากจะสอนเขานะคะว่าเราอยากได้อะไรเราก็ต้อง work for it ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆขอแล้วก็ได้ค่ะ
เห็นว่าตอนนี้น้องสกาย เป็นนักว่ายน้ำด้วยใช่ไหม
ค่ะ ก็ล่าสุดก็ได้ไป ชิงแชมป์นะคะของประเทศไทย แล้วซัมเมอร์นี้ก็จะไปชิงแชมป์ที่อังกฤษด้วยค่ะ ตอนนี้ในหลาย ๆ ท่านะคะ น้องสกายก็อยู่ใน top สิบ top ยี่สิบ ของเมืองไทย แต่ตอนนี้ถ้าดูในเรื่องของเวลาสถิตินะคะ ใน สองร้อย เมตรกับ สี่ร้อย เมตร น้องสกายอยู่อันดับสอง นะคะ ก็สูสีกันมากก็เลยหวัง ก็เลยคิดว่า ถ้าน้องเขาฝึกแล้วก็แล้วก็กำลังว่ายในในใน ในจุดที่เขาว่ายอยู่ตอนนี้ เผลอๆน่าน่าจะได้เหรียญกลับมาคิดว่านะคะสำหรับอังกฤษค่ะ
น้องชอบท่า
จะผลักดันให้
ค่ะ
น้องชอบท่าไหน
ตอนนี้ล่ะคะน้องเป็น long distance น้องกำลัง ฝึกนะคะว่าย สี่ร้อย เมตร แปดร้อย เมตร แล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย เมตรค่ะ ใช่ค่ะ
จะผลักดันให้อนาคตแบบเป็นทีมทีมชาติอย่างนี้
อันนี้ก็อยู่ที่ความสามารถน้องนะคะ ความฝันของคุณแม่แน่นอนค่ะ ทีมชาติได้ก็ดีมาก เกดเคยเคยเคยเล่าให้ฟังกันแล้วนะคะ ว่าเคย บอกน้องว่ามามิไม่ขออะไรเยอะหรอก ขอแค่ซีเกมหนึ่ง <laughs> โอลิมปิกหนึ่งแค่นั้นเองแหละ อะไรอย่างเงี้ยพูดขำๆนะคะ แต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่า ก็ความฝันของคุณแม่ก็น่าจะเป็นเป้าหมายของคุณลูกนะคะ อ่าก็เลยรู้สึกภูมิใจค่ะ ภูมิใจในตัวตัวตัวลูกชายมากๆ
อืม คุณแม่มีการแบบทาบทามจากสมาคมใดๆบ้างไหมคะ
ตอนนี้เกดคิดว่าทางทาซ่านะคะก็น่าจะคุ้นชื่อน้องสกายกิ่งโพยมแล้วนะคะ ส่วนทีมชาติก็ ก็ก็คิดว่าเขาก็น่าจะเห็นนะคะ เพราะว่า เวลาน้องสกายไปแข่งนะคะก็ก็น้องเขาก็ก็ทำได้ดีอะค่ะทำผลงานได้ดีก็เลยคิดว่าก็น่าจะมีคนสักคนสองคนเล็งๆมองๆอยู่ว่าคอยติดตามดูว่าเด็กชายสกายกิ่งพยมเนี่ยเขาเขาว่ายเป็นยังไงบ้างค่ะ
อ่า แสดงว่าซีเกมที่ไทยครั้งหน้านี้มีโอกาสจะมีชื่อน้องสกาย
เราก็หวังไว้ว่าครั้งหน้าเนี่ยก็ก็ ก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าน้องตอนนี้ก็อายุสิบสี่แล้วนะคะก็เลยคิดว่าถ้าน้องเขาฝึกแล้วก็ยังอินกับการว่ายน้ำอยู่นะคะก็ก็น่าจะเห็นชื่อสกายกิ่งพยมแล้วก็มีธงชาติไทยแปะไว้อยู่
แล้วด้านวงการบันเทิงเลยครับน้องสกายสนใจบ้างไหม
ค่ะ ไม่เลยค่ะ น้องไม่สนใจวงการบันเทิงเลยขนาดเดินแบบนางก็ไม่ไม่ไม่ชอบนางเอ่อตอนนี้โฟกัสกับเรื่องของการเรียนแล้วก็แข่งว่ายน้ำอยู่ค่ะ
เพราะว่าคุณแม่ก็เอ่อผลักดันด้านกีฬา
แน่นอนค่ะกีฬาแน่นอนค่ะก็จริงๆอ่ะ เกดกับพ่อน้องสกายก็ไม่ได้อยากจะบังคับอะไรเขาอะนะคะแต่ก็พยายามที่จะเอ่อ support ใน whichever way ที่น้องเขาเขาชอบแล้วก็ ตอนน้องเด็กๆอ่ะก็ให้เขาเล่นทุกอย่าง เล่นหมดเลยแล้วก็ดูว่าเขาเก่งทางด้านไหนก็เนี่ยค่ะว่ายน้ำก็เลยก็ประคองกันก็จะมีหลายๆครั้งที่น้องสกายอยากจะหยุดไม่ไม่ไม่มันการฝึกมันยากอะมันเหนื่อย แต่ก็พยายามประคองกันไปแล้วก็ในที่สุดก็เป็น passion ของเขาอยู่ณเวลานี้ค่ะ
ตอนนี้น้องสกายไปกลับกรุงเทพภูเก็ตนะครับ
ตอนนี้ย้ายมาอยู่กรุงเทพเต็มตัวแล้วค่ะเรียนอยู่ที่กรุงเทพมานานแล้วค่ะสองจะสามปีแล้วค่ะ
แปลว่าตอนนี้ฝึกซ้อมก็คือในกรุงเทพ
ใช่ค่ะกรุงเทพค่ะแล้วก็ตะเวนแข่งว่ายน้ำอยู่หลายๆหลายๆที่อยู่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะมากันให้เยอะๆนะคะวันที่หนึ่งมิถุนาค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ขออนุญาตเข้าภาพนิดนึงนะคะหนึ่งสองดีนะคะ